ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Bua Channel วันนี้บัวมาเปิดคลิปคนเดียวอีกแล้ว บัวก็จะทำคอนเทนต์ถ่ายรีวิว บรรยากาศที่ปราจีนบุรี ให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงนั้น ถ้าใครอยากดูก็กดไลค์มาเป็นกำลังใจให้บัวคนละหนึ่งไลค์และเดี๋ยว บัวพาไปดูกันเลยค่ะ ไปค่ะ บรรยากาศยามเช้ากันทุกคน ที่จังหวัดปราจีนบุรีอำเภอนาดี ตำบลทุ่งโพนะคะทุกคน นี่เลย ดูบรรยากาศสิ อันนี้ต้นอะไร น่าทุกคน ดู เดี๋ยว บัวจะพาไปดู บ่อปลา บ่อปลา หรือ นี่ดู บ่อปลาจะอยู่บริเวณนั้น เห็นไหมทุกคน เดี๋ยวบัวจะซูมให้ดู ถ่ายจากข้างบนให้ดู กล้วยออกลูกแล้วอะ แต่ยังไม่สุก บ้านเต็มไปด้วย ต้นไม้เต็มไปหมดเลย กล้วยไม้เยอะ เฮ้ย มีหมาด้วย บ้านนี้เลี้ยงหมากี่ตัวนะนะเจี๊ยบ ตัวนี้ยูยี่ ขาไม่ค่อยดี ยูยี่ <laughs> นี่บ่อปลาบ่อปลา บ่อปลา เฮ้ย เลดี้ เลดี้มาอีกตัวหนึ่งแล้วทุกคน เลดี้ เลดี้ ดูส่วนหญ้า หญ้าไม่ค่อยขึ้นเลยอะ ดูหมาบ้านนี้กินอาหาร เม็ด ไก่อบแห้งแล้วก็ปลาทาโร่นะทุกคน อันนี้เลดี้กำลังกินอาหาร ดูยุยี่ กินอร่อยไหม กินอร่อยไหมคะยุยี่ กินอร่อยไหม ดูเลดี้ อร่อยไหม หมาบ้านนี้นอนกินทุกตัวเลยนะทุกคน ไม่นั่งกินนะ นอนกินทุกตัว <laughs> ยูยี่ก็นอน ยูยี่นอนกินเหมือนกัน <laughs> หมาบ้านนี้นอนกินทุกตัว ดู นอนกินทุกตัว ไม่นั่งไม่ยืนกินด้วย นอน ดู เงยหน้าหน่อยหนึ่งยาย เวลาเดินอะอย่าก้มเยอะ เดินมา เอายายเดินนะทุกคน ก่อนกินข้าว เอายายเดินก่อน มาเดินมา วนกลับเลย วนกลับ เดินมาเดินมา เงยหน้าขึ้น อย่าก้มเยอะ เดินมาเดินมา เดินมาตรงนี้ เดินวนมาทางนี้ เก่งจังเลย เงยหน้าขึ้นหน่อย อย่าก้มเยอะ เดินมาเดินมา เดินมาเดินมาทางนี้ เดินมาเอาไม้เท้าหลบมาทางนี้ เก่ง เดินมา เดินมา ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง ที่ช่อง Bua Channel ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้บัวรับแอดก็ทักแชทมานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย